สวัสดีค่ะทุกคน อ่ะ ยังไง คุณน้า ยังไงคะคุณน้า คุณน้ายังไง อ่ะ เลิศ มา
Just you and me and the summer breeze.
เลิศอ่ะ
Golden light,
หวัดดีด้วยนะคะหวัดดีทุกคนด้วยนะ
No need to rush, I'll take my time living this dream, love undefined. Even if you never see, you're the spark inside of me.
เลิศอ่ะวันนี้ ไม่สวยอีกละงง งงอ่ะ
Love undefined. Even if you
ไม่สวยเลยงง หวัดดีด้วยนะคะหวัดดีด้วยนะครับได้ยินกันไหมเออทุกคน มาเจ๊ มาเจมา วันนี้คือบ่ได้เลยอ่ะ งงอ่ะ อ้าวนั่นนี่คืออะไรของขวัญอะไรอ่ะ ว้ายฉันได้รถแก เราต้องทำยังไงอ่ะ คุณต้องทำยังไงอ่ะ <laughs> ต้องทำยังไงเลย โอ๊ย จบ ไม่มีอะไรยากนะคะ ไม่มีอะไรยากนะหนู ไว้ทำไมสองคนล่ะวันนี้ ฉ่ำเนาะป่ะ วันนี้ยังไงคุณนาวันนี้มาเร็วนะอุ้ย สวัสดีคนดูด้วยนะคะ อยากเห็นแบบ ลงคลิปแบบหน้าหรือเล่นเกมแบบมีหน้าไปติดตามที่ช่องเอมมี่เลดี้บอยนะ ที่พิมพ์ให้นี่นะทุกคนนะ อยากเห็นหน้าไปพิมพ์นะ อร่อยอ่ะ มาเจ๊ อ้าวฉันกด CC เหรอ โอ้ตายละอีดอก กูกด44เวอร์ กด44เวอร์เจ๊ขอโทษ ไม่ชอบด่าน44อ่ะ ฉันเล่นไม่เป็นอ่ะ อุ๊ย ไหนล่ะ แล้วกูยิงอะไรล่ะ ไหนอยู่ไหน โอ้แล้วตายกันหมดเลย อุ้ย อุ้ยทำไมมี4คนตอนนี้ งงเลยอ่ะ อุ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่แกอยู่นี่อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน อีดอก โอ้ย ไม่เลิศเลยอ่ะเจ๊อุ้ยสวัสดี4คนดูด้วยนะคะทำไมมาเยอะจังวันนี้อยากเห็นแบบเปิดหน้าไปดูที่ช่องเอมมี่เลดี้บอยที่สีแดงข้างล่างนะคะ
Kill.
เลิศ เลิศเจ๊เราชนะเหรอ
Thanks.
เลิศอ่ะ อันนี้หนูมือใหม่นะคะทุกคน อย่าโทษกันนะ เล่นไม่เป็นจริงๆขอโทษ คลิปลุกก่อนอีดอกงงเลยมึงมาสิเก่งเหรอมึงมาสู้กูหน่อยสิ อะไรอ่ะ อ้าว นี่อยู่นี่อยู่นี่หายไปไหน บุกเลยสิมึงจะรออะไรล่ะ อุ้ย อุ้ย มีทั้งหน้าทั้งหลังกูงง นี่เลยนะคะขนมอะไรไม่รู้ อร่อยมาก
Blood. Double kill.
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ ใช่อร่อยเลิศเลยอ่ะ
Help me!
เอาชนะนะคะหนูลูก งงเลยชนะกันแบบงงๆ เพื่อนเก่งเวอร์
Resources here. Thanks. Need equipment.
เพื่อนเก่งเวอร์ เพื่อนเก่งเวอร์คุณนะ สวัสดีสองคนด้วยนะคะอยากดูช่องอยากดูแบบเปิดหน้าไปดูช่องที่เอมมี่เลดี้บอยนะลงคลิปเปิดหน้าไว้ให้นะ ว้าย อีดอก มือกูตายเลยกูงง ทำไมกูตายบ่อยจัง วายสามคนมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย คุณนาเลิศเกินไปปะ เลิศเกินไปปะ สี่คนห้าคนอะ เลิศไปปะ วันนี้สามคนด้วยนะคะอยากดูช่องอยากดูแบบเต็มเปิดหน้านะคะ ลงคลิปซ่องนี้นะซ่องนี้นะ ลงคลิปซ่องนี้นะคะ ลงคลิปช่องนี้นะคะช่องนี้นะคะช่องนี้นะคะ ลงคลิปช่องนี้นะคะลงคลิปช่องนี้นะคะไปฝากติดตามด้วยนะฮะ เออเลิศเลยอ่ะ วันนี้สวยเนาะ <laughs> แต่ทุกคนไม่เห็นงงปะไม่ดูหรอก ไม่สวยหรอกเท่าไหร่วันนี้แบบผมยาวเวอร์วันนี้ สั้นๆโอ้ โอเคไม่เป็นไร2-1ยังพอได้อยู่ สามคนมาจากไหนเอ่ย ฮะวันนี้มีคนดูแปลกๆวะ มือวันนี้คนดูแปลกมาก มาจากไหนกันน่ะ เจ๊มาจากไหนกันเจ๊ โอ้ยเจ๊มาจากไหนกัน พิมพ์พูดคุยกันได้นะสามคนนี้หนูเหงามากเลยค่ะพิมพ์มาได้นะแม่แม่เลิศๆเลยนะ วันนี้กูจะตายอีกไหมกูจะรอดู โอ้ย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  โอ้ย เมือง <laughs> เอ๊ะ ตายเลยอีเหี้ย ตายอีกละ งงอ่ะ งงอ่ะเจ๊ อุ้ยยังไม่ตายเหรอ เอาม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 าไม่ตายไม่ตายโว้ยช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเร็วๆ นี่มันอยู่หลังนั้นมันอยู่หลังนั้นแก ดาว ดาวแกดาวเลิศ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  ไหนอยู่ไหนวะ เอา แก อยู่ไหน ได้ไหมโอ้โห สวยสวยสวยเลิศเลิศเลิศปังเวอร์คุณนะ สวยอ่ะเลิศอ่ะ ไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว ไม่ต้องซื้ออะไรแล้ว มาจากไหนกันวะคนดูงงอ่ะ เจสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยนะคะ มาดูว่าอีแนนจะทำได้ไหม มือใหม่นะคะมือใหม่นะมือใหม่นะตัวเองอยู่นั่นมาอยู่นั่นจับเข้าไปเลยแก อุ๊ย ว้าย สวย วายอยู่ไหน ว้าย สวยค่ะสวยเลิศๆอ่ะชนะคุณนะเลิศอ่ะ <laughs> ปะไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าเนาะ เล่นอย่างอื่นกันดีกว่านะ อันนี้คือหมดอะไรหมด44หรอ ทีมพูดคุยกันได้นะคะ หนูมาแป๊บเดียว งงปะ ไฟไหนไฟไหนดี ไฟนี้แอบเลิศนะแต่มันแอบขาวเนาะ สวัสดีสองคนด้วยนะคะสวัสดีสองคนด้วยนะคะ มาจากไหนกันเนี่ย ทำไมวันนี้คนดูแปลกๆวันนี้คนดูแปลกๆนะ วันนี้คนดูแปลกๆกูงงเลย วันนี้คนดูแปลกเวอร์ วันนี้คนดูแปลกเวอร์คุณอ่ะ วันนี้คนดูแปลกมาก วันนี้คนดูแปลกเวอร์นะ คนดูมาจากไหนกัน หา คนดูมาจากไหนอ่ะ คนดูมาจากไหนคะ คนดูมาจากไหนเอ่ย คนดูเยอะมากวันนี้เป็นไร ป้า40เหมือนเดิมเนาะ วันนี้เป็นเลิศๆเลย พาไปลองผ่านกล้องถ่ายหนัง แม่ เธอเกินจังแต่เธอนั่งปืมใส อะนิจาถ้า เลิกเมียได้ เอาอะไรดี ตอนนี้ไหมคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะเจ๊ พา ไปลองผ่านกล้องถ่ายหนังแม่ เธอเกินจัง เจ๊อยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้โหเต็มเลย โอ๊ย เจ๊เจ๊เจ๊ อย่าเข้าไปดิ โอ้ย อุ้ยอุ้ยโดนหัวนะโดนหัวนะเมื่อกี้ โอ้ย โดนหัวเมื่อกี้โดนหัว โดนหัวเมื่อกี้โดนหัว เมื่อกี้โดนหัวเจ๊
Help me!
เฮ้ยวันนี้3คนด้วยนะคะมาจากไหนกันเอ่ย ประมาณ10 กว่าคนแล้วตอนนี้งงมาก อัดวิดีโออยู่มา10 กว่าวิ
I need equipment.
งง คนดูมาจากไหนกันนะคิดถึงอ่ะมาคุยกับหนูได้นะคะ เออเลิศเนาะทำไมคนดูเยอะจังวันนี้ ลงคลิปเห็นหน้าช่องนูนานไปติดตามกันได้นะคะ เจ๊ดาวสองเจ๊ดาวสองเจ๊ อุ้ยอุ้ยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเร็วๆดิ สวย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน เอาตัดไม่ยังเหลืออีกตัวเนี่ย เหลืออีกตัวเจ๊ ได้ปะได้ปะสวยสวยสวยเลิศ1-1อะค่ะหนู วันวันวัน งงอ่ะ อันนี้จะถ้า เรา ทำได้ ปืนอะไรดี MP ไหม
I need equipment.
Resources here.
MP ดีไหม MP ก็เลิศนะ โอ้ยโอ้ยเจเจยังไงล่ะ อยู่ไหนกันวะ ว้าย อีควายเอ้ย เรา กันได้ ดาวจึงดีกับบลูจากเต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  สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดี8 ล้านคนดูนะคะ
First blood.
สวัสดี8 ล้านคนดูนะ
Ace!
เอาชนะนะคะหนูทำเป็นเล่น ชนะนะคะหนูทำเป็นเล่น ชนะนาลูก
Resources here. Resources here.
ทำเป็นเล่นนะทำเป็นเล่นนะ อยากดูเห็นหน้าไปดูในช่องเอมมี่เลดี้บอยนะคะที่มาคอมเมนต์ให้ด้านล่างนะ มึงจะยิงกูเหรอ มันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วเจ๊ เอาดิเอาดิ มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยมันมาจากไหนอ่ะ โอ้ยมันมียาแล้วทำไงดี ไม่มียาเพื่อน
First blood.
ว้าย ไม่มียา
Triple kill.
ชูชู <laughs> ชูชูเลยอ่ะ ทูทูเลยอ่ะเจ๊ กล้องไม่เลิศอ่ะ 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 ไม่ต้องไหน เหี้ย มันอยู่ตรงนี้
First blood. Double kill. Thanks.
กูไม่ตายเหรอ ขอพันยาก่อน
Help me!
เนาะ
Triple kill.
Thanks.
Double kill.
ลองเอากล้องมาไว้ตรงนี้ไหม <laughs> เหมือนหีเลยอ่ะ
Triple kill.
พาไปลองพา ลองไป
Ace!
แม่ เธอคนจังแต่เธอนังคง เราชนะเหรอ ชนะเหรอ MP ก็ได้เนาะ MP เนาะเจ MP เนาะ ขอปิดเปิดขอเปิดโอ้ยมันเปิดออโต้ระบบเสียงให้กู เจมันก็จะเห็นปุ่มเร่งเสียงนิดนึงนะขอโทษนะแป๊บนึงนะยังออกเกมไปแก้ไม่ได้นะตอนนี้ ยังออกเกมไปแก้ไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่า ยังออกเกมไปแก้ไม่ได้นะเพราะว่า ยังออกเกมไปแก้ไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่ารอจบเกมก่อนนะจะเอาไปแก้ให้นะทุกคนอาจจะรำคาญนิดหนึ่งนะตอนนี้ ปุ่มเร่งเสียงมันขึ้นมาทุกวันเลยตอนนี้ อ่ะล้มหนึ่ง โอ้ยอยู่ไหนล่ะ
First blood.
โอ้ย
I need equipment.
งงเด้ งงเด้งงเด้ละงงเด้งงเด้
Double kill.
งงเด้งงเลยงงเลยแล้วก็งงเลยงงเลย มันจะจบเนี่ย เต็มแม็กละ เธอฉันกลัวแพ้ทำไงดี โอ้ยฉันกลัว มันอยู่ตรงนั้นอ่ะเพื่อน สวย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 เจ๊สวย
First blood.
สวยเจ๊สวยอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น อยู่ตรงนู้นแหละ อยู่ข้างบนบ้านนี่แหละ อยู่ข้างบนบ้านอยู่ข้างบนบ้าน สวยจบชนะจ้า
Double kill.
ชนะนอหนู แล้วไม่กี่นาทีแล้ววะ25 นาทีหรอ พอแล้วไหม ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ